อาเซียนหรือสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก่อตั้งขึ้นโดยปฏิญญากรุงเทพเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2510 โดยมีสมาชิกผู้ก่อตั้ง 5 ประเทศได้แก่ไทย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ และสิงคโปร์ ได้ลงนามในปฏิญญากรุงเทพเพื่อจัดตั้งสมาคมความร่วมมือกันในการเพิ่มอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ การพัฒนาสังคม และการพัฒนาวัฒนธรรมในกลุ่มประเทศสมาชิก การดำรงรักษาซึ่งสันติภาพและความมั่นคงในพื้นที่ และเป็นการเปิดโอกาสให้คลายข้อพิพาทระหว่างประเทศสมาชิกอย่างสันติของระดับภูมิภาคของประเทศต่างๆในเอเชีย ในเวลาต่อมาได้มีบรูไนเข้าเป็นสมาชิกวันที่ 8 มกราคม 2527 สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามเข้าเป็นสมาชิกตั้งแต่วันที่ 28 กรกฎาคม 2538 สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเข้าเป็นสมาชิกตั้งแต่ 23 กรกฎาคม 2540 สหภาพพม่าเข้าเป็นสมาชิกตั้งแต่ 23 กรกฎาคม 2540 ราชอาณาจักรกัมพูชาเข้าเป็นสมาชิกตั้งแต่ 30 เมษายน 2542 อาเซียนมีสมาชิกครบ 10 ประเทศ สัญลักษณ์ของอาเซียนคือรูปรวงข้าวสีเหลืองบนพื้นสีแดงล้อมรอบด้วยวงกลมสีขาวและสีน้ำเงิน รวงข้าว 10 ต้นหมายถึงประเทศสมาชิก 10 ประเทศ สีเหลืองหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง สีแดงหมายถึงความกล้าหาญและการมีพลวัต สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ และสีน้ำเงินหมายถึงสันติภาพและความมั่นคง
เวียดนามตอนเหนือหรือลุ่มแม่น้ำแดงถูกจีนยึดครองตั้งแต่ปี 111 ก่อนคริสตกาล คริสตศักราช 939 เริ่มตั้งแต่ราชวงศ์ฮั่นของจีนจนถึงราชวงศ์ถังของจีนรวมเวลา 10 ศตวรรษจนกระทั่งจีนแบ่งแยกเป็น 5 ราชวงศ์จีนจึงถูกขับไล่ออกไปเวียดนามได้รับวิถีการดำเนินชีวิตคล้ายจีนเช่นศาสนาพุทธแบบมหายานการศึกษาและตัวอักษรแบบจีนรูปแบบการปกครองระบบการเกณฑ์แรงงานเวียดนามได้รับอิทธิพลมาจากจีนรวมทั้งทางด้านปรัชญาความคิด วรรณกรรมวัฒนธรรมจีนได้รับอิทธิพลในหมู่ชนชั้นการปกครองมากกว่าคนเวียดนามชนชั้นชาวนา
Câu tình ca trái tim buồn vì thương nhớ, vì đau xót xa đôi ta mau chia lìa, đời giông bão nhiều đắng cay cuốn trôi mau biết đâu tình nào. Thì thôi em đừng mong nhớ.
แต่เดิมนั้น บาทหลวงของประเทศฝรั่งเศสเคยสนับสนุนจักรพรรดิยาลองขึ้นครองราชย์และได้ตั้งราชวงศ์เหงียนขึ้นมาปกครองประเทศและได้รวมเวียดนามในคริสตศักราช 1802 และย้ายเมืองหลวงจากฮานอยไปเว้และในคริสตศักราช 1804 ตั้งชื่อว่าเวียดนาม แต่ถึงสมัยจักรพรรดิมินหยางทรงดำเนินนโยบายต่อต้านการแพร่คริสตศาสนาของบาทหลวงชาวตะวันตกและมีการจับกุมประหารบาทหลวงอย่างต่อเนื่อง เมื่อพระเจ้านโปเลียนที่ 3 แห่งฝรั่งเศสส่งมองตินยีเป็นทูตได้ขอให้เวียดนามยอมให้ฝรั่งเศสตั้งกงสกุลได้ เปิดเสรีการค้าและการเผยแพร่ศาสนา และยุติการปราบปรามชาวคริสต์คาทอลิก เวียดนามปฏิเสธ ดังนั้นนโปเลียนจึงให้ส่งทหารเข้าโจมตีเวียดนามในคริสต์ศักราช 1858 เรือรบฝรั่งเศสยึดเมืองดานังหรือตูรานได้ และยึดไซง่อนได้ในคริสต์ศักราช 1859 และคริสต์ศักราช 1862 จักรพรรดิตือดึกยอมสงบศึกและยอมยกดินแดนภาคใต้ 3 จังหวัดรอบเมืองไซง่อนและฝรั่งเศส หลังจากนั้นก็ยึดเวียดนามส่วนอื่นๆ
Đừng mong nhớ, đừng thương tiếc chi thêm đau lòng. Tình chúng ta đã phôi
ในช่วงเวลาที่ชาติตะวันตกขยายอำนาจเข้าไปในเอเชีย ญี่ปุ่นเป็นชาติเดียวที่สามารถพัฒนาประเทศขึ้นเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจและทหารแข่งกับยุโรปได้ โดยเฉพาะชัยชนะของญี่ปุ่นในสงครามญี่ปุ่นรัสเซีย คริสตศักราช 1904 ถึง 1905 เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของการเป็นมหาอำนาจของญี่ปุ่น
และการขยายอำนาจเข้าไปเอเชียตะวันออกภาคพื้นทวีปก่อนที่จะรุกลงใต้เป็นระยะ ในเดือนพฤษภาคม 1941 โฮจิมินห์ได้จัดตั้งสันนิบาตเพื่ออิสรภาพของเวียดนาม หรือที่เรียกว่าขบวนการเวียดมินห์ มีจุดมุ่งหมายเพื่อกอบกู้เอกราชของเวียดนาม ทางฝ่ายเวียดมินห์เมื่อเห็นว่าญี่ปุ่นคงจะต้องแพ้สงครามแน่แล้ว จึงได้เคลื่อนกำลังเข้ายึดพื้นที่ในชนบทไว้ให้มากที่สุด และเมื่อญี่ปุ่นยอมแพ้อย่างเป็นทางการได้2 วัน กองทัพเวียดมินห์เข้ายึดครองนครฮานอย จักรพรรดิเบาไดทรงสละราชสมบัติและประกาศร่วมกับรัฐบาลใหม่ โฮจิมินห์เชื่อมั่นว่าการกู้เอกราชของตนคงได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตรตะวันตก จึงได้ประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 2 กันยายน 1945 ประกาศประเทศใหม่ได้ชื่อว่าสาธารณประชาธิปไตยประชาชนเวียดนาม
Biết đâu tình nồng. Thì thôi em đừng mong nhớ, đừng thương tiếc chi thêm đau lòng. Tình chúng ta đã phôi pha, em và anh mỗi người một nơi. Ngồi nơi đây mình đơn Cõi bằng chân không.
สงครามเพื่อเอกราชและรวมชาติเวียดนาม คริสตศักราช 1946 ถึง 1975 ภายหลังสงครามโลกครั้งที่สอง โฮจิมินห์ผู้นำขบวนการเวียดมินห์ ยึดอำนาจได้จาก จักรพรรดิเบาได และประกาศให้เวียดนามเป็นเอกราช เป็นอันสิ้นสุดระบอบจักรพรรดิ
ฝรั่งเศสพยายามกลับเข้าไปปกครองอีกครั้ง ฝรั่งเศสตั้งประเทศเวียดนามเชิญอดีตจักรพรรดิเบาไดซึ่งได้ทรงลี้ภัยไปฮ่องกงกลับมาเป็นประมุขที่เวียดนามตอนใต้ทำให้เกิดสงครามที่เรียกว่าสงครามอินโดจีนครั้งที่หนึ่งแต่หลังจากฝรั่งเศสรบแพ้ที่เดียนเบียนฟูในเดือนพฤษภาคม ค.ศ. 1954 ฝรั่งเศสจึงยอมให้เอกราชแก่เวียดนามตามข้อตกลงเจนีวา ข้อตกลงดังกล่าวแบ่งเวียดนามออกเป็นสองส่วนที่เส้นรุ้งที่ 17 องศาเหนือได้แก่เวียดนามเหนือและเวียดนามใต้
พรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามได้อำนาจรัฐโดยการใช้กำลังจากการปลดเอกชาติจากลัทธิอาณานิคมฝรั่งเศสต่อเนื่องกลายเป็นสงครามร่วมชาติโดยการต่อสู้โดยการนำภายใต้การนำของสหรัฐอเมริกาและสัมพันธมิตร
โดยที่พรรคคอมมิวนิสต์ทำหน้าที่ในการกำหนดนโยบายในการปกครองประเทศโดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการร่างกฎหมายและการปกครองทั่วไป ประธานาธิบดีทำหน้าที่ดูแล นโยบายของรัฐ การทหารและการรักษาความสงบภายใน และมีสถาบันที่สำคัญอีกสองส่วนคือ รัฐบาล ซึ่งแต่งตั้งโดยประธานาธิบดีและรับรองโดยสถาบันแห่งชาติ โดยมีวาระ 5 ปี เวียดนามแบ่งออกเป็น 59 จังหวัด และ 5 เขตเมืองหรือเรียกว่านคร โดยปกติเจ้าหน้าที่ระดับจังหวัดซึ่งจะเป็นสมาชิกและได้รับเลือกจากพรรคคอมมิวนิสต์มีอิสระตามสมควรในการปฏิบัติตามนโยบายของรัฐ
Buồn vì thương nhớ, vì đau xót xa đôi ta mau chia lìa, đời dòng bão nhiều đắng cay cuốn trôi mau biết đâu tìm.
การใช้อำนาจรัฐและกระบวนการทางการเมืองของพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามโดยทั่วไป ไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากนัก ทั้งในด้านสายการบังคับบัญชา และการเปลี่ยนอำนาจในการนำ มีองค์การบริหารที่เรียกว่าคณะกรรมการพรรคประจำในระดับนั้นๆ ทำหน้าที่สื่อสารกับองค์กรของพรรคในระดับบนและระดับล่างของสายการบังคับบัญชา บริหารกิจกรรมของพรรคที่ได้รับมอบหมายจากระดับบนและตามข้อบัญญัติหรือมติของพรรคเป็นตัวแทนของพรรคในระดับนั้นๆ ควบคุมและตรวจสอบกิจกรรมของพรรคที่อยู่ภายใต้อำนาจหน้าที่ของตน บริหารงานประชุมสภาของพรรค
Gió đông
สภาประชาชน หมายถึงสภาผู้แทนราษฎร หรือสภาประชาชนในระดับตำบลหรือเทียบเท่า
ในระดับชาติเรียกกันว่ารัฐสภา รัฐสภาของเวียดนามเป็นองค์กรแทนการใช้อำนาจอธิปไตยของประชาชน และองค์กรที่ใช้อำนาจนิติบัญญัติควบคู่กันไป รัฐสภา ระบบและโครงสร้างเป็นแบบสภาเดี่ยว และมีพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามเป็นพรรคที่ผูกขาดอำนาจในการจัดตั้งรัฐบาล รัฐสภา ประกอบด้วยสมาชิกที่ได้รับการเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชนที่มีอายุครบ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ฝ่ายนิติบัญญัติ สภาแห่งชาติทำหน้าที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติ มีสมาชิกรวม 493 คน มีอำนาจสูงสุดในการกำหนดนโยบายทั้งภายในและต่างประเทศ มีหน้าที่บัญญัติและแก้ไขกฎหมาย แต่งตั้งประธานาธิบดี ตามที่พรรคคอมมิวนิสต์เสนอ
ก่อนการรวมประเทศได้สำเร็จ เวียดนามเหนือก็เหมือนกับระบบคอมมิวนิสต์อื่นๆ ในขณะนั้นไม่มีการยอมรับการแบ่งแยกอำนาจตุลาการออกจากอำนาจนิติบัญญัติและอำนาจบริหาร ศาลที่เป็นกลางไม่มี แต่ถือว่าศาลเป็นเครื่องมือของอำนาจรัฐของประชาชนที่ใช้ปราบปรามศัตรูของประชาชน จึงเรียกกันว่าศาลประชาชน องค์กรภายใต้การสนับสนุนของพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนาม 1. สันนิบาตเยาวชนคอมมิวนิสต์โฮจิมินห์ เปลี่ยนชื่อจากสันนิบาตเยาวชนคนงานโฮจิมินห์ 2. แนวร่วมปิตุภูมิเวียดนาม เครือข่ายในองค์กรนี้มีต้นกำเนิดจากสมาคมสัมพันธมิตร เพื่อความเป็นเอกราชของเวียดนาม เปลี่ยนเป็นสหแนวร่วมแห่งชาติเวียดนาม 3. สหพันธ์ สหภาพแรงงานเวียดนาม เดิมกรรมกรนั้นหยุดงานไม่ได้ เพราะตั้งอยู่บนรากฐานของทฤษฎีที่ว่าสหพันธ์แรงงานแทนผลประโยชน์ของผู้ใช้แรงงาน 4. สหพันธ์สตรีเวียดนาม ส่งเสริมให้สามีและลูกเสียสละไปสนามรบ ระดมเสบียงให้แนวหน้า หลังรวมประเทศแล้วงานหลักคือการส่งเสริมให้สตรีได้รับการศึกษาทางการเมือง
Mảnh đơn côi vầng trăng khóc sâu ra sông dài, tiếc cho tôi, tiếc cho người và cho bao yêu thương đã trao.
การเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองเป็นสังคมนิยม โดยมีพรรคคอมมิวนิสต์เป็นองค์กรทางการเมืองสูงสุด นับเป็นประเทศ หนึ่งในคาบสมุทรอินโดจีนที่มีขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมเก่าแก่ที่สั่งสมมาและยังสืบทอดจนถึงปัจจุบัน
การดำรงชีวิต ประเพณี และวัฒนธรรมต่างๆ ที่ใกล้เคียงกับจีน รวมถึงลัทธิต่างๆ ที่ได้เผยแพร่ขยายเข้ามายังเวียดนาม ลัทธิขงจื๊อที่ทำให้สำคัญต่อการนับถือบรรพบุรุษ ลัทธิเต๋าที่สอนเรื่องความสมดุลของธรรมชาติ รวมไปถึงศาสนาพุทธ นิกายมหายานที่สอนเรื่องการกรรมดีและกรรมชั่ว นอกจากนี้ยังมีคำสอนขององค์ฮื้อที่มีอิทธิพลอยู่ในเวียดนามอีกด้วย ทำให้ผู้คนเกิดการเซ่นไหว้เป็นสำคัญ
โดยทั่วไปก็เหมือนกับประชาชนคนไทยดังจะกล่าวถึงคือ แต่งกายประจำชาติของเวียดนามก็คล้ายกับการแต่งกายของคนจีน เป็นชุดคลุมยาวผ่าข้างสองคอตั้งอาจมีแขนหรือแขนกุด กางเกงขายาวหรือกระโปรงมักเป็นสีขาวหรือสีเดียวกับชุดคลุม มีชื่อเรียกว่าชุดอ่าว วัฒนธรรมพื้นบ้าน สิ่งก่อสร้างรูปทรงและศิลปะการตกแต่ง นับตั้งแต่ตึกรามบ้านช่องของคนเวียดนามยังคงมีรูปลักษณ์ของจีนอยู่มาก แต่บางพื้นที่ก็มีศิลป์ของฝรั่งเศสหรือญี่ปุ่นอยู่อย่างกลมกลืน ศิลปวัฒนธรรมของจีนในแต่ละส่วนดูจะมีความอ่อนไหวกว่าเล็กน้อย ศิลปะพื้นบ้าน ศิลปะพื้นบ้านที่เด่นๆ เท่าที่สังเกตก็คล้ายกับของคนไทย เช่น เครื่องจักสาน เครื่องปั้นดินเผา ควรทำโดยไฟจากกระดาษสา แต่ในเรื่องของดนตรี ยังมีกลิ่นไอของเพลงจีนอยู่อย่างแนบแน่น เครื่องดนตรีเพียงสองสามอย่างก็สามารถสร้างความไพเราะได้อย่างน่าชม
เป็นอาหารที่คนไทยรู้จักดีและใกล้ชิดมาเพราะเป็นอาหารที่มีผักเป็นเครื่องแกงส้มและไม่ค่อยมีไขมันแพร่หลายในกรุงเทพสมัยก่อนรับประทานอาหารเวียดนามต้องไปแถบภาคตะวันออกเฉียงเหนือตามตำรับจริงๆแล้วอาหารเวียดนามหลายชนิดที่หนักไปทางแป้งบางอย่างก็มีไส้แต่บางอย่างมีแป้งอย่างเดียวราดน้ำจิ้มเพียงแบบเดียวกันหมดนอกจากนั้นยังมีความหลากหลายของผู้คนทั้งชาวเขาหลากหลายชนเผ่าทางด้านเหนือของเวียดนามซึ่งคล้ายกับประเทศไทยหรือเมื่อฝรั่งเข้ามาปกครองจึงมีศิลปวัฒนธรรมตึกรามบ้านช่องที่ทันสมัยอย่างเช่นตึกสีเหลืองสไตล์โคโลเนียนที่มีให้พบทุกแถบทุกเมืองในเช่นนี้มีการผสมผสานทุกๆอย่างรวมกันทั้งสิ่งก่อสร้างศาสนาวิถีชีวิตตลอดจนอาหารการกินเป็นที่สังเกตอย่างหนึ่งคือการที่ไปรับประทานที่บ้านในช่วงพักกลางวันเหมือนกับประเทศลาวพอมาวิเคราะห์ทั้งสองประเทศอยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศสเหมือนกันแต่ประเทศลาวยึดมั่นในการจะรักษาวัฒนธรรมประเพณีไว้อย่างเหนียวแน่นการที่จะยอมรับวัฒนธรรมทางตะวันตกเข้ามาอย่างง่ายๆถ้าประเทศไทยมีการรณรงค์เพื่อปลูกฝังให้คนไทยยึดมั่นในศิลปะวัฒนธรรมประจำชาติของไทยไว้ใช้จิตวิญญาณในการเลือกรับวัฒนธรรมต่างชาติมาใช้ได้จะเป็นการสร้างเอกลักษณ์ของชาติให้ยืนยงยั่งยืนไปจนชั่วลูกชั่วหลานตลอดไป
เวียดนามมีรูปแบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยมการผูกขาด และรวมศูนย์ที่รัฐบาลกลาง นับตั้งแต่เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2529 เป็นต้นมา และรัฐบาลเริ่มใช้นโยบายปฏิรูปเศรษฐกิจโดยใหม่เพื่อลดการผูกขาดรวมทั้งความพยายามในการเปิดประเทศ โดยการเข้าเป็นสมาชิกสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกและองค์การการค้าโลกทำให้เศรษฐกิจของเวียดนามมีความเจริญก้าวหน้าอย่างเห็นได้ชัดในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ในปีพุทธศักราช 2550 มีรายได้ต่อหัว 547.7 ดอลลาร์สหรัฐที่จากเดิมในปี 2549 ที่มีรายได้ต่อหัว 400 ดอลลาร์สหรัฐ เวียดนามมีปริมาณการค้าระหว่างประเทศเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยตลอด ซึ่งเป็นผลมาจากปริมาณการนำเข้าและส่งออกอย่างต่อเนื่อง โดยในปี 2551 เวียดนามมีปริมาณการค้า 143,398.9 ล้านเหรียญสหรัฐ ประกอบด้วยมูลค่าการส่งออก 62,685.10 ล้านเหรียญสหรัฐ และมีมูลค่าการนำเข้า 80,713.80 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งคิดเป็นตัวเลขขาดดุลการค้ากับต่างประเทศ 18,028.70 ล้านสหรัฐ หากพิจารณาปริมาณการส่งออกสินค้าทั้งที่เป็นสินค้าขั้นปฐมและสินค้าในระดับอุตสาหกรรม แล้วพบว่าประเทศเวียดนามมีอัตราการเพิ่มขึ้นของสินค้าดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง โดยพิจารณาจากปริมาณรวมในปี 2511 ประเทศเวียดนามมีการส่งออกสินค้ารวม 62,764.7 ดอลลาร์สหรัฐ และหากพิจารณาประเทศคู่ค้าที่สำคัญของประเทศเวียดนาม พบว่าสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น จีน และออสเตรเลีย เป็นประเทศที่เวียดนามส่งสินค้าออกไปสี่ลำดับแรก โดยสหรัฐอเมริกาเป็นคู่ค้าที่สำคัญในปีพุทธศักราช 2511 เวียดนามส่งสินค้าไปยังประเทศสหรัฐอเมริกามีมูลค่า 11,868.51 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยเพิ่มขึ้นจากปี 2550 ถึงร้อยละ 17.64 ส่วนญี่ปุ่นเป็นคู่ค้าที่สำคัญรองลงมา โดยในปีพุทธศักราช 2551 เวียดนามส่งสินค้าไปยังประเทศญี่ปุ่น มีมูลค่าถึง 8,537.94 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้นจากปี 2550 ถึงร้อยละ 40.6 กลุ่มสินค้าส่งออกหลักของเวียดนามไปยังประเทศสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น จีน และออสเตรเลีย ประกอบไปด้วยน้ำมันดิบ สิ่งทอ และเครื่องนุ่งห่ม รองเท้า และอาหารทะเล โดยในปีพุทธศักราช 2551 เวียดนามส่งน้ำมันดิบไปยังตลาดดังกล่าว มีมูลค่า 10,356.85 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้นจากปี 2551 ร้อยละ 22.02 สิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มมีมูลค่า 9,120.42 ดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้นจากปี 2550 ร้อยละ 17.69 รองเท้ามีมูลค่า 4,767.83 ดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้นจากปี 2550 ร้อยละ 19.37 และอาหารทะเลมีมูลค่า 4,510.12 ดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้นจากปี 2550 ร้อยละ 19.84
Đông buồn. Không chỉ người vì anh biết nào ai muốn mai sau chia ly đôi đường.
เอกราชและอิสรภาพเป็นสิ่งที่มีความสำคัญไม่เคยเปลี่ยนแปลง ดังคำกล่าวของโฮจิมินห์ที่ว่าไม่มีอะไรมีค่า ยิ่งกว่าเอกราชและเสรีภาพ
Sẽ mau quên đi bao ân tình, và em chúc người mới quen sẽ bên anh yêu anh thật lòng. Thì thôi em đừng mong nhớ, đừng thương tiếc chi thêm đau lòng. Tình chúng ta đã phôi pha, em và anh mỗi người một nơi. Ngày mai sau dù gặp nhau thì xin hãy cho nhau một lời, để không quên những êm đềm mà tình yêu khi xưa đã trao.